อย่างที่เรารู้กันนะ ยุคนี้เป็นยุคสว สังคมไทยตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ เพราะว่าหนึ่งในห้าเนี่ย เป็น คนสูงวัยนะ อายุหกสิบหรือหกสิบห้าปีขึ้นไป นั้นรอบตัวเราก็จะมี คนแก่หรือคน ชราเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ธรรมดานะ ความแก่ความเจ็บความป่วยนี่มันมาด้วยกัน พอ สังคมไทยเรามีคนแก่คนชรามากขึ้นคนเจ็บคนป่วยก็มากขึ้น นะถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยนะเราไม่ใช่คนชราก็ถือว่าโชคดี แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราคงจะเลี่ยงได้ยากนะคือการไปเยี่ยม เยี่ยมคนชราที่เจ็บป่วย โดยเฉพาะที่อยู่โรงพยาบาลหรือนอนติดเตียงแม้กระทั่งที่บ้าน และจริงแล้วนี่ มันไม่ใช่แค่คนชราที่ป่วยนะ คนหนุ่มคนสาวคนวัยกลางคน ที่ป่วยก็เยอะ อาจจะไม่ใช่เพราะโรคชราแต่ว่าโรคที่เกี่ยวกับ ความ เสื่อมของร่างกายที่โรคยืดเยื้อเรื้อรังเช่นมะเร็งโรคหัวใจ ไตวายเนี่ย แล้วคนนี้เวลา ไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยหลายคน ก็จะมีความหนักใจว่าควรจะไปเยี่ยมอย่างไร นะโดยว่าถ้าผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้สูงวัย เป็นผู้ใหญ่นะ ก็ได้มีการ พูดคุยสนทนากันนะระหว่าง คนป่วยกับผู้สูงวัยว่าเนี่ยเวลาเจ็บเวลาป่วยเนี่ยอยากให้ คนมาเยี่ยมทำอะไร หรือไม่อยากให้คนที่มาเยี่ยมทำอะไร ส่วนใหญ่ก็พูดตรงกันนะ ไม่อยากให้ คนมาเยี่ยมเนี่ยซักไซ้ อาการเจ็บป่วยของเขา เพราะว่า ทุกคนมาถ้าซักไซ้ เขาก็ต้องตอบ แล้วเขาก็เลยรู้สึกเอื่อมระอา กับการที่ ต้องพูดถึงความเจ็บป่วยของตน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คนที่มาเยี่ยมนี่อยากรู้อาการของผู้ป่วยเนี่ย ไปถามหมอดีกว่านะหรือไปถามญาติดีกว่า ถ้าจะถามผู้ป่วยก็ ถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง อันนี้จะดีกว่านะ ดีกว่าถามว่าเป็นไงบ้าง เพราะเป็นไงบ้างนี่สำหรับคนป่วยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า ถามไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ตามมารยาทไม่ได้ตั้งใจอยากจะรู้จริงๆแต่ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงตอนนี้เออ เขาก็จะ เกิดความรู้สึกว่าเนี่ยเออคนถามนี่อยากจะรู้จริงๆคำถามมันจะมีความหมายกว่าคำว่าเป็นไงบ้าง และถามว่ารู้สึกยังไงเนี่ยนะ คนไข้ก็สามารถจะตอบได้ยาวก็ได้สั้นก็ได้ นะ รู้สึกเพลียบางคนที่ไม่อยากตอบมากก็ ตอบสั้นๆแค่นี้ มันเป็นคำถามที่ตอบง่ายกว่า แล้วก็แสดงถึงความ จริงใจตั้งใจอยากจะรู้มากกว่า และคราวนี้เนี่ย สิ่งที่ คนไข้นะ อยากจะให้ผู้มาเยี่ยม ทำก็คือว่า ให้รู้จักนะสังเกตบ้าง ว่าคนไข้ตอนนี้เนี่ย เพลียหรือเปล่า บางทีคนมาเยี่ยมไม่ไม่สนใจเลยไม่สังเกตเลย อยากจะพูดในสิ่งที่อยากจะพูด นะ อยากจะรู้ในสิ่งที่คนไข้เขายังไม่พร้อมหรือไม่มีเรี่ยวแรงที่จะตอบ ให้รู้จักสังเกตบ้าง และที่สำคัญคือรู้จักรับฟังนะ รู้จักรับฟังคนไข้ อันนี้ดีกว่าอยากจะพูดนะ คนไปเยี่ยมเนี่ยหลายคนจะรู้สึกหนักใจว่าจะไปพูดอะไร นะบางคนก็เตรียมเรื่องพูดมากมาย แต่ที่จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่คนไข้ก็ต้องการเนี่ยคือคนที่รับฟังหรืออยากรับฟัง ความรู้สึกของเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็ไม่เป็นไร แค่เตรียมใจรับฟัง นะความรู้สึกของคนไข้ถ้าเขาอยากจะพูดเขาก็จะพูด ถ้าเขาไม่อยากพูดไม่อยากระบายเราก็นั่งเงียบๆเป็นเพื่อนเขานะ ไม่ต้องรู้สึกอึดอัดนะถ้าว่าจะนั่งเงียบๆเป็นเพื่อนคนไข้ผู้ป่วย ถ้าเขาอยากจะพูดเมื่อไหร่เขาก็จะพูดเราหน้าที่ของเราคือรับฟังด้วยความตั้งใจ เราก็สังเกตนะว่าเออเขา ตอนนี้เขา อยากจะให้เรา นะไปหรือยัง เพราะเขาอยากจะ พักผ่อนอยู่เงียบๆบางทีคนไข้เกรงใจ เห็นคนมาเยี่ยมอยู่ก็ต้องหาเรื่องพูด คราวนี้พอคนไข้ พูดไปนานๆเขาก็จะเพลีย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนที่มาเยี่ยมก็ต้องสังเกตนะว่าเออ เราอยู่นานไปแล้วนะ ให้เขาได้พักบ้าง และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะ ที่หลายคนอาจจะไม่ตระหนักคือว่าก่อนไปเยี่ยมเนี่ย พยายาม ทำใจให้สบายๆมีเรื่องเครียดเรื่องกลุ้มเรื่องอะไรเนี่ยพยายาม ปล่อยวางไว้ก่อน ก่อนที่จะ เปิดประตู เข้าไปในห้องผู้ป่วยเนี่ย นะสังเกตใจตัวเองว่ามีความเครียดมีความวิตกอะไรไหม วางให้หมด เพราะว่าถ้าเราพกความเครียด เข้าไปในห้องผู้ป่วย ไอ้ความเครียดความหงุดหงิดของเราเนี่ยแหละที่มันจะส่งผ่านไปให้ผู้ป่วย ผู้ป่วยเขาก็รับรู้ได้นะว่าคนที่มาเยี่ยมเนี่ยรู้สึกอย่างไร ถ้าคนที่มาเยี่ยมเนี่ยจิตใจแจ่มใสชื่นบาน ความสดใสชื่นบานก็ แผ่ไปสู่คนไข้ทำให้คนไข้รู้สึกดีขึ้นได้โดยที่บางที ผู้ไปเยี่ยมนี่ไม่ต้องทำอะไรมาก นะแค่ทำใจสบายๆอย่าพกความเครียดความหงุดหงิด นะความกลัดกลุ้ม ความกังวลเข้าไปในห้องผู้ป่วย แม้ว่าสิ่งที่กังวลสิ่งที่เครียดสิ่งที่หงุดหงิดไม่เกี่ยวกับผู้ป่วยเลย แต่ว่ามันก็มีผลต่อผู้ป่วยได้ อันนี้ก็มีการถามนะต่อไปนะว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่อยากให้ หรือไม่ชอบอะไรบ้างนะเวลามีคนมาเยี่ยม อย่างแรกที่เขาบอกไม่ชอบคือไม่ชอบ คำแนะนำที่เป็นลักษณะกดดัน แนะนำเรื่องอาหารเสริมแนะนำเรื่องสมุนไพรแนะนำเรื่องหมอทางเลือก นะแนะนำเรื่องยาตัวนั้นตัวนี้ไม่ได้แนะนำเปล่าๆนะ มีความกดดันด้วย อยากให้เขา ทำตามที่เราแนะนำอันนี้ก็เป็นความปรารถนาดี แต่ว่าความปรารถนาดีของคนมาเยี่ยมเนี่ย มันก็สร้างความกดดันให้กับคนไข้ยิ่งคนมาเยี่ยมนี่มีหลายคน แนะนำกันไปคนละทางเนี่ย คนไข้เครียดนะ ไม่ได้เครียดเพราะความเจ็บป่วยแต่เครียดเพราะคำแนะนำ ด้วยความหวังดีของคนมาเยี่ยม นะ และแนะนำแบบกดดันด้วยนะ ต้องทำนะ ต้องกินนะ กินสมุนไพรที่ฉันแนะนำนะ ถ้าไม่ทำนี่ไม่กินนี่ฉันน้อยใจฉันโกรธนะ มีแบบนี้เยอะเลยหลายคนก็เกรงใจนะก็ต้องกินทุกอย่าง ที่ คนคนมาเยี่ยมมาให้นะ และประการที่สองคือที่ไม่ชอบคือบังคับให้เขาทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ อันนี้มักจะเกิดขึ้นจากญาติจากคนใกล้ชิด แนะนำสารพัดเลย ให้เขาอยากจะให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยาก แค่ต่อสู้ความเจ็บป่วยนี่เขาก็เหนื่อยแล้ว และสิ่งที่ไม่ชอบอย่างนึงนะก็คือคำพูดว่าสู้ๆนะอดทนนะ หลายคนเนี่ยติดปากนะไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกสู้ๆนะอดทนเข้มแข็งนะ ลึกๆเนี่ยมันเหมือนกับไปต่อว่า คนไข้ว่ายังสู้ไม่พอยังเข้มแข็งไม่พอ ทั้งที่นี่เขาสู้เต็มที่แล้วแล้วเขาก็ พยายามนะทำใจให้เข้มแข็ง มีคนไข้คนหนึ่งก็บอกนะเขารู้สึกเสียพลังมากนะกับการทำตัวให้เข้มแข็ง ให้คนเยี่ยมคนที่มาเยี่ยมรู้สึกสบายใจ เขาบอกลึกๆนี่มันเป็นสิ่งที่กัดกร่อนพลังภายในอย่างยิ่งเลย ทำใจให้เข้มแข็งทำตัวให้เข้มแข็งเพื่อให้คนไข้คนมาเยี่ยมสบายใจ นะ ให้เขารู้สึกว่าฉันสู้ๆแล้วนะฉันอดทนแล้วนะ เรียกว่าตอบสนองความปรารถนาดีของผู้มาเยี่ยมแต่คนไข้ นะกับเพลียกับลาเนี่ย อันนี้ก็ ต้องระวังนะและอีกอย่างที่คนไข้ไม่ชอบนะ คือ ถือวิสาสะนะปรารถนาดีแต่วิสาสะ นะ ละเมิดความเป็นส่วนตัวของคนไข้ นะหรือไม่ก็ เอาเรื่อง ต่างๆมาให้แก้ มาฟ้องคนนั้นคนนี้นะโดยเฉพาะถ้าผู้ป่วยเป็นผู้สูงวัยเนี่ย หลายคนก็จะมาฟ้องนะ เอาปัญหามาให้แก้ นะ คนไข้นี่ก็เรียกว่ายิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ หรือเพศนั่งนานๆนะมาเยี่ยมพร่ำเพรื่อเนี่ย ไม่รู้เวล่ำเวลา นะ หรือไม่ก็ถกเถียงกันเองนะเกี่ยวกับ อาการของคนไข้ ถกเถียงกันต่อหน้าคนไข้หรือข้างเตียงคนไข้ หรือบางทีก็คุยกันเองตั้งวงคุยกันเอง เหมือนกับว่าคนไข้ไม่มีตัวตนเลย นะอันนี้มีเยอะหรือไม่ก็นั่งไถโทรศัพท์มือถือ ไม่ได้สนใจคนไข้ คนไข้รู้สึกว่าเนี่ยเขาไม่มีตัวตนเลยนะ แต่ว่ามาเยี่ยมตามมารยาทเท่านั้นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะรู้นะ แต่เราจะรู้ดีชัดถ้าเกิดว่าเราป่วยเราจะเข้าใจชัดแต่ถ้าเรายังไม่ป่วย นั่นก็ถือว่าควรจะเรียนรู้เอาไว้เพราะเราต้องไปเยี่ยมคนป่วย อยู่เนืองๆนะ โดยเฉพาะผู้สูงวัย และถ้าเรารู้เอาไว้นะ มันก็จะช่วย ผู้ป่วยได้ ตามความหวังดีของเรา อ่ะเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจากไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคารังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ละขันตุสัพพเทวตา พระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ